ท่านสาธุชนมุตตบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะพบกับท่านเรื่องพระมหาชานกในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญความเพียรที่เรียกกันว่าวิทยบร,รมีสเสวยพระชาติเป็นพระมหาชานกในทศชาติหรือสิบชาติตอนนั้นจบไปแล้วเรื่องพระมหาชานกตอนที่แล้วมา ถูกนางมณีเมฆขันลาอุ้มมาวางไว้ในสวนของพระราชาซึ่งเป็นเมืองเดิมคือเมืองมิถิลามหานครเป็นเมืองของพระราชบิีวดาตอนนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าขอย้อนกล่าวคือพระเจ้าโปรชนกกษัตริย์แห่งเมืองมิถิลาซึ่งเป็นพระเจ้าอาของพระมหาชนกเองพระองค์ทรงสเสด็จสวรรคต มาได้เจ็ดวันแล้วพระองค์ไม่มีพระราชรถจะครองสืบพระราชสมบัติทรงมีแต่พระราชธิดาพระราชธิดามีนามว่าเจ้าหญิงศรีวลีเจ้าหญิงมีความเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมมากในขณะที่พระเจ้าปูราชนกทรงไปชวนหนัก ใกล้จะเสด็จสวรรคตอามาตย์ผู้ใหญ่ได้กราบทูลถามว่าขอเนชะใต้ฝ่าพระองค์ทูลดีพระบาทพระราชรารเท่ยสืบพระราชสมบัติต่อพระองค์ต่อจากพระองค์ไม่มีเมื่อใต้ฝ่าพระองค์ทูลดีพระบาทเสด็จสวรรคตแล้วข้าพระพุทธเจ้าจะถวายราชสมบัติแก่ใครพระพุทธเจ้า้า แฉจำนวนคนที่ก็แปลหนังสือนี่เก่งจริงๆไม่เหมือนเมื่อสือเล่มก่อนที่ฟังมาในตอนต้นเล่มนั้นห่วยจริงๆแล้วเอาอะไรตัวอะไรเข้ามาใส่ก็ไม่รู้ไอ้นี่ไม่ใช่นินทาเขามันหาบาลีไม่ได้ก็ต้องคว้าภาษาไทยมาว่าต่อมั่งเติมมั่งว่ากันไปเป็นอันว่าพระเจ้าโอรชนกจึงมีพระราชนำนดำรัสจัดว่าท่านทั้งหลาย จง้งมอบราชสมบัติแก่ผู้ที่มีความสามารถดังต่อไปนี้แม่นี่ต้องเชื่อน้ำประทัยของพระองค์ว่าพระองค์เป็นคนดีจริงๆแต่ว่าที่ต้องขบดับกับพระเจ้าพี่แก่พระเจ้าพี่เพราะว่าพระเจ้าพี่ไปเชื่อคนคนเดียวนี่บาลีเขาว่าเชื่อคนคนเดียวนองสือเริ่มที่อ่านผ่านไปที่โยนทิ้งไปแล้วเข้าตกล้าไปแล้วเขาบอกหมูอมัดท้งไหล เป็นอันว่าไอ้เท่าสารพัดพิษคนนั้นมายุยานแต่แข็งแสหมาย<อ>หูคนนี่ถ้าแย่บ่อยๆก็ไม่ไหวหมายเรื่องเจ้าเท่าสารพัดพิษนี่นะวัคนยุยาไแต่แข็งแสนี่เรียกว่าเท่าสารพัดพิษหมายความมันมีพิษทุกอย่างสามารถทําให้พี่กับน้องที่มีความรักกันแตกความสามัคคียุโยงส่งเสริมหาว่าคนดีเป็นคนชั่วอย่างนี้เขาเรียกว่าเจ้าเท่าสารพัดพิษ มันเป็นอมาตย์แก่ๆแต่ว่ายังมีความปรารถนาความยิ่งใหญ่ในแผ่นดินเขาอ,อย่างนั้นนะขอประทานอภัยถ้ามีใครปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ยังมาโกรธกันนั่นนี่ว่ากันตามเรื่องราวคนรังสอเรื่องชาด,ดกท่านบอกว่าจะต้องอาศัยคนที่มีความสามารถตามนี้คือหนึ่งสามารถทำให้เจ้าหญิงศิวีพระราชธิดาของพระองค์ ทรงยินดีได้หมายความว่าคนนั้นจะต้องเป็นคนดีเพราะลูกสาวของท่านเป็นคนฉลาดถ้าลูกสาวของท่านพอใจให้เป็นพระเจ้าป็นดินได้นี่เป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองมีความสามารถรู้หัวนอนบรรลังสี่เหลี่ยมนี้ได้ไอ้บันลังเนะี่ยมันมีสี่เหลี่ยม จะหัวไปทางไหนก็ได้แต่ว่าโันนอนจริงๆมันมีอยู่เวลานอนจะต้องหันไปทางทิศนั้นฉะนั้นคนที่มีความฉลาดจะต้องรู้นี่เป็นข้อที่สองข้อที่สามมีความสามารถยกธนูนิม่มทึ่งมีน้ำหนักต้องใช้คนหนึ่งพันหนึ่งพันคนจริงจะพึงยกขึ้นได้แไอีตรงนี้ถ้าก็จะไม่เอาฮะ ข้อหนึ่งข้อสองนี่เห็นท่าจะไม่เกินความสามารถแต่ข้อสามนี่เห้เอาไม่เอาแน่เวลานี้ยกบาทไม่เคยไหวนี่ข้อที่สสามารถจะนําคุมทรัพย์ใหญ่สิบสาแหง่งออกมาให้ได้ถ้าหากมีผู้มีความสามารถดังกล่าวมาแล้วขอท่านนั้นหลายจงมอบราชสมบัติให้แก่เขาเถิดโอ้โห เม่นีจ้จะตายยังมีสติสัมปชัญญะดีขอโทษเทิดทูนความดีของท่านเพราะว่าท่านเป็นคนดีมาก่อนสำหรับอมต์จะได้กราบทูลว่าขอเดชะขอใต้ฝ่าระองทุทีลพระบาทโปรดตรัสบอกปัญหาคุ้มทรัพย์สิบสาแห่งให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าดีก่อนเถิดพระเจ้าค่า ม่นี้ใกล้จะตายรอดแล้เต็มทีนะยังคุยกันได้ขนาดนี้เก่งมากสำหรับพระราชาปรรชนกจึงในตรัสบอกว่าคุ้มทรัพย์สิบสามแห่งนั้นเราขอบอกปริศนาแบบนี้สมัยก่อนในะเข้าทรัพย์ฝังไว้ที่ไหนเขาก็บอกปริศนากันยังมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเขาแทรกนิดหนึ่งคือที่วัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตมีอังเคยเขตอำเภอบางบระมาะท่านกล่าวมีปัญหาว่าตำบลวัดน้อยมีไก่ต้อยอยู่สองตัวน้องสาวมีผัวพี่สาวเพิ่งสอนอย่างถ้าใครคิดได้ไปขุดตรงจุดนั้นได้ทรัพย์ก็บับงเอิญที่วัดน้อยนั้นมีโบสถ์กบิหารแล้วก็มีต้นมะขามอยู่สองต้น ต้นมะขามต้นใหญ่ไม่เคยมีฝักเลยต้นย่อมกว่ามีฝักคนก็คิดว่าไก่ต้อยสองตัวน้องสาวมีผัวพี่สาวคงสอนอย่างก็หมายถึงว่าพี่สาวไม่มีลกูกก็หมายก็คงจะคิดว่าต้นมะขามต้นใหญ่ก็ไม่คุดกันคุดกันสองต้นไม่มีเคยได้นี่ลุงข้าแตมาเองเป็นคนชอบคิดปัญหาแบบนี้ท่านก็คิด คิดไปคิดมาต้องคิดว่าพี่สาวมีน้องสาวมีผัวพี่สาวพงศสอนอย่างต้องหมายความวิหานี่นะเกิดก่อนเขาสร้างก่อนแล้วยังโบสร้างโบท,ที่หลังพระวิหารนี่ไม,ม่มีการคลอดโบถ์มีการคลอดคลอดคือพระเขาสร้างพระกันในโบถ์เวลาพระจะบบช นี่ตามธรรมดาการคิดปัญหาแบบนี้นี่เขาคิดได้เขาต้องไปคนเดียวสำหรับคุณลุงท่านจะไปคนเดียวท่านก็กลัวผีแล้วกลัวคนตีตายเขาก็บอกว่าถ้าคิดได้แล้วก็มีทองมากเป็นทองคำมีน้ำหนักมากทีเดียวแหละเป็นทองคำแทง่ง <yes>. ก็ไปด้วยกันประมาณสักสิบคนเอาเรือมาสี่เจียวไปสมัยนั้นรถยนต์มันหายากไปขุดยังไม่คํำ ามธรรมดาการขุดทรัพย์เขาต้องขุดกนตอนดึกไม่ให้ใครเห็นท่านเป็นคนกลัวผีก็นหนกลัวเหมือนกันกลัวทั้งผีทั้งคนก็เลยชวนพักพวกไปมากไปขุดเวลาที่พระกำลังทำวัดเย็นประมาณสักห้าโมงเย็นพอขุดลงไปได้หน่อยหนึ่งลึกประมาณสักเม็ดก็ปรากฏว่ามีหินแผ่นใหญ่ถ้ขุดเลาะเข้าไป พอถึงมุมหินระพ้นหินหมดหินนี่กว้างประมาณหนึ่งวายาวหนึ่งวาคงจะเป็นหินหล่อมากกว่าก็หมายควายาทบทบทบก็มารวมทาเป็นแผ่นเป็นสี่เหลี่ยมก็ช่วยกันยกหินหัวหินขึ้นมาเปิดลงไปเห็นทองเหลืองอารามมากมายเหลือเกินเป็นทองแท่งใหญ่ๆแต่ไปเห็นทองท่านั้นเสียงคึึกคคคล้ายๆกับว่าลมพัดแรงมาจากทางหลังมัด พอเเลี้ยวไปที่ไหนได้ตัวโต,วตวสูงกว่ายอดไผ่ควงกระบองคึบคึบก้าวเข้ามาทั้งท่านคุณลงองอุง้อาต่มาเองบนบรรดาเพื่อนของท่านเห็นท่าเมริกรันพากันวิ่งลงเรือเสือกเรือลอยไปกลางลำน้ำเสียงชายใหญ่คนนั้นบอกนี่เมืองอยากได้เมืองเข้ามาสิเชิญเข้ามาที่เมืองอยากได้แล้วก็ต้องการเข้ามาทั้งหมดนั้นไม่ได้รอท่า ไอเรือเวลาจอยก็ถอดแจวออกไว้ทุกคนไม่ได้ใส่หูแจวใช้แจวพายกันไปตั้หลายกิโลนี่สมัยก่อนในเวลาเขาฝังทรัพย์ไว้เขาไม่บอกตรงๆเขาใช้เป็นปัญหาแบบนี้สําหรับพระเจ้าพระราชาทรงพระนามว่าปูราชนกก็เช่นเดียวกันถ้าเขาบอกว่าทรั์สิบสามแห่งนั้นเราตั้งปริศนาไว้อย่างนี้คือหนึ่ง คุ้มซัพที่ดวงอาทิตย์ขึ้น2องคุ้มรั์ที่ดวงอาทิตตกสามคุ้มรั์ภายในสี่คุ้มรั์ภายนอกห้คุ้มรั์ที่ไม่ใช่ภายในและไม่ใช่ภายนอกหกคุ้มทั์ขาขึ้น7จ็ดคุ้มรั์ขาลงหมายว่ากันเยอะใช่ไนะ นี่ว่ากันเยอะแยะเจ้าประเดี๋ยวขอบเลิกหนังสือหน่อย8ดคุ้มรั์ที่ไม่รังทั้งสี่เก้าคุ้มรัพย์ที่หนึ่งยดโดยรอบสิบคุ้มรัพย์ที่ปลายงาทั้งสองสิบเอ็ดคุ้มรัพย์ที่ปลายหางสิบสองคุ้มรัพย์ที่น้ำสิบสามคุ้มรัพย์ที่ปลายไม้ ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างอาตมาแล้วก็เห็นจะไม่ได้แม่ศิวลีคนนี้ไม่มีทางโพอไปโดนไปหาข้อตุนเขามเปไปไรข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ข้อหนึ่งข้อสองไม่ไปไรโดนข้อสี่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่พอได้น่ะข้อสามไม่ไหวแล้วยกธนูมันโดนคุมทรัพยเขาอีกพังเลยครานี่ไม่มีทางได้แน่โอ้ยถ้าฉลาดอย่างนั้นก็เป็นพระเจ้ามานดินนานแล้ว นี่ที่เขาไม่ให้เป็นกษัตริย์ก็เพราะโง่เง่าเาต่าตุนอยู่แบบนี้จึงเป็นกษัตริย์ไม่ได้แต่ก็อย่าลืมนะบางคนที่จะเป็นกษัตริย์ได้เขาต้องทําบุญมาเพื่อความเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ใครๆอยากเป็นกษัตริย์ก็เป็นได้จะเป็นนึกเขา้าเป็นเอาวาเล่าเรื่องกันต่อไปเมื่อพระเจ้าปูราชนกทรงตรัสบอกคุมทรัพย์สิบสังแห่สิบสามแห่งแล้ว เพื่อบอกไิศนาเสร็จพระองค์ก็เสะเดจสวรรคตทันทีแมพอดิพอดีใช่ไนหะมบันดาอมารทั้งหลายก็จัดการถวายพระเพลิงพระศพเรียบร้อยสมพระเกียรติทุกประการแม้นรีบเผาจริงๆตายไปเพียงไม่ถึงเจ็ดวันรีบเผาและพระราชาสมัยนั้นนะหลังจากที่พระเจ้าปุราชนก องทรงสเสด็จสวรรคตครบเจ็ดวันเราามาดมาปรึกษากันทึงเรื่องที่พระราชาทรงตัดไว้ว่าให้มอบราชสมบัติแก่ผู้ที่มีความสามารถทำให้พระราชินีดาทรงพอพระทยัยจึงปรึกษาตกลงกันว่าเห็นแต่ท่านมหาเสนาบดีเท่านั้นที่จะทำให้พนางพอพระทัยได้ ถ้ามหาเสนาบดีนี่น่ากลจะแก่แล้วเย่พอๆกับรพระเจ้าพระราชาแนเพราะว่าท่านมหาเสนาบดีเป็นราชบัลลก์ใกล้ชิดกับพระราชาตลอดมาจึงส่งข่าวไปท่านให้ใหท่านมหาเสนาบดีทราบอ๋อเขาคิดว่าจเจ้าหญิงอยู่ใกล้ชิดราชบัลลป์คนรับใช้ใกล้อาจจะมีความเสน่หากันก็ได้ ท่านมหาเสนาบนดีพอได้ทราบข่าวเช่นนั้นก็แสนที่จะดีใจนึกว่าคราวนี้เราคงจะได้เป็นกษัตริย์ครองแผ่นดินคราวนี้แน่แม้ตั้งใจไว้นานแล้วดีนะพออยู่ใกล้พระราชาเห็นพระราชาทําอะไรก็จําได้ทุกอย่างดีไม่ดีก็คิดว่าไอ้แบบนี้กูก็เป็นได้เรื่องพระเจ้าแผ่นดินนี่มาเรื่องเล็กๆนั่งสั่งเท่านั้นไม่ต้องทำอะไร แต่ไปโดนอย่างราใการที่ก้เขาหมดกําลังใจไม่กันเคยเห็นพระองค์ลำบากคิดครุ่นคิดแต่ห่วงใยความเป็นสุขความสุขความทุกข์ของประชาชนครั้งหนึ่ง,ม,งมืออมมนะ่วันที่หนึ่งมีนามีนาคมนะวันที่หนึ่งมีนาคมสองพัยยีสเอ็ ได้มีโอกาสไปเฝ้าท่านที่ภูพิงพระราชนิเวศเห็นพระพักเครยียดแสดงท่าทางอ่อนเพลียมากแต่ก็ทรงเสด็จเยี่ยมเยียนและสุนดองทุกวันแนะนำความเป็นอยู่พอพบเข้าพระองค์ทรงตัดว่าเวลานี้ไม่ไหวครับจิตใจมันฟุ้งซ่านเหลือเกินมาอยู่ที่เหนือนี่ยังไปวางแผนเพื่อการเกษตรภาคกลาง มอมเจ้าพีเสนเดชท่านทรงตัดต่อตัดต่อไปว่าไม่ใช่แต่ภาคกลางแห่งเดียวนะครับภาคเหนือด้วยแล้วก็ภาคอีสานด้วยเห็นเข้าก็นึกในใจว่าน,นี่ถ้าใครเขาไม่จ้างเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินวันละสิบล้านเนี่ยไม่เป็นแน่ไม่เอาไม่ไหวเพราะว่าท่านมีน้ำพระทยัยห่วงใยแต่ประชาชนส่วนพระองค์เองเนะี่ยไม่ค่อยได้ห่วง น่ยรู้สึกว่าจะได้บรรทมก็ประมาณตีสองตีสามวันทั้งวันก็เหน็ดเหนื่อยทั้งวันกลางคืนก็มีการรับแขกก็มีการเซ็นหนังสือทําอะไรตัวไรวางแผนต่างๆโหถ้าอย่างคนพูดนี่ตายนานแล้วแมวเ,เอาว่ากันต่อไปเป็นว่า,าท่านมหาเสนาวดีดีใจว่าคราวนี้อาจจะได้พระนาง พระราชิดนดามาเป็นพัญญาสิด้วยนึนกว่ช่วยตัวเองเป็นกษัตริย์คราวนี้ได้แน่จึงได้แต่งตัวที่อย่างโออาเกกาเข้าไปในพระราชวังสงสัยว่าใช้ผมรงรังนวีผมเรียบเต่ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นผมแบบประเภทอยรงรังอย่างหางกระรอกหรือหางมาจูก,ก็ได้ ้ยังไงก็ไม่ทราบสมัยนั่นเขาไว้ผมยังไงไม่รู้เกิดไม่ทันเมื่อเข้าไปในพระเจวังให้คนติดตามเข้าไปกราบทูลน,นันแน่เอาเข้าไปแล้วปะจึงใช้ให้คนที่ติดตามเข้าไปเข้าไปกราบทูลพนางศรีวรีพระราชธิิดาให้ทรงทราบถึงเหตุที่ตนมาคิดว่าคราวนี้หวานแล้วไม่มีใครนี่ลูกชายไม่มี แต่คนทั้งหลายเขาไม่วาติว่าเราสมควรครานี้ได้ทั้งสองอย่างใช้กสุนัดเดียวเป็นพระราชาด้วยได้พระราชิตดาเป็นมเหสีด้วยสมแล้วพนางศรีวรีก็แสนจะสวยแม่ครานี้เหมาะลาบเกิดนึกในใจว่าราชรถเกิดซะแล้วสำหรับพนางศรีวรีไม่ได้ทรงทราบว่า มหาเสนาบดีมาเพื่อจะให้ทรงเลือกพรานางจึงทรงท,งท,งท,งทดลองดูเพื่อรู้ให้แน่ใจว่าท่านมหาเสาน,าน,าานาบดีคนนี้จะคู่ควร,รกับสิรดิราชสมบัติหรือไม่เอาเขแล้วสิเอไม่ยักรักง่ายๆฮะเกิดรักยากไม่ได้เห็นกับความปรารถนาในการเป็นสามีพัญญา จะเห็นว่าการคู่ควรก็แลสมบัติในหมายความว่าการปกครองแล้จะสมบัติเป็นราชาเนะี่ยหมายถึงการครองแผ่นดินทั้งแผ่นดินต้องให้คนทั้งแผ่นดินมีสุขไม่ใช่จะมาคิดกอบโก,บกยยกไม่ต่อไปเราจะเป็นคนเสมอกันไม่มีใครรวยไม่มีใครจนอยู่อย่างประเทศลาวประเทศกัเมเบนไอคนที่เป็นครองเมืองมันเก็บสมบัติพระสถาน อย่างกันในอะไรอย่างเลานะ่ะอยากจะได้ใครเป็นเมียมันก็ดึงเอามาตามชอบใจไม่ไปขายคืนมันก็ไม่ได้อยากจะได้ทรัพย์สินอะไรมันก็ใช้กันตามสมบายแต่ว่าบรรดาประชาชนหลายต้องเป็นท่ายเขาทำเท่าเท่าไรให้แต่เขาแต่ผู้เดียวนี่การครองสมบัติเขาไม่ทำกันอย่างนั้นเขาต้องทำให้คนทุกคนมีความสุข ไม่เกมีความสุขแต่ผู้ครอบครองถ้าคนทุกคนมีความสุขพระราชาก็มีความสุขถ้าหาว่าบรรดาประชาชนมีความทุกข์พระราชาก็หาความสุขไม่ได้เหมือนกับราชก,การที่เก่าพระองค์ยังไม่มีความสุขใจเลยห่วงแต่บรรดาประชารนษฎรทุกอย่างไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่โฆษณาพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ไม่ใช่ไปฟังแต่รับสั่งพระพระองค์เท่านั้นสังเกตการมานานแล้วตั้งแต่ยังไม่เคยพบกับพระองค์พยายามดูจริยามาทุกอย่างการเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มรับราชสมบัติเห็นพระองค์เที่ยวไปนนไปนี่ไม่ได้มองดูว่าพระองค์เองนะ่ะจะลำบากักขนาดไหนขออย่างเดียวให้บรรดาประชาราษฎรหลายมีความสุขเป็นที่พอใจนี่เขาต้องทำกันอย่างนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะมานั่งเมืองทําผมยุยง่งยุ่งร้องเปล่าเปล่าทำท่าไม่ทาดที่ไหนนินี่ดีไม่ดีไม่ช้ามันก็มาเตะตายแล้วพูดแบบเนี้เอาเขาจะมาฆ่ามันก็าตายไม่ฆ่าก็าตายมีปากก็พูดมไปยังกว่าจะตายก็ยังดีพูดไว้ถึงไม่ตายแล้วเสียงยังอยู่ไม่เป็นไร นางเห็นว่าเสนาบดีนี่คนหรือไม่คนก็ได้จะสมบัติจึงทรงรับสั่งให้ไปบอกเสนาบดีให้รีบเข้ามาเร็วๆวิ่งมาถ้าวิ่งมาได้ก็ยิ่งดีนะมาเร็วๆเยะวิ่งจีนได้ยิ่งชอบนี่โดนสอบเข้าแล้วสิบุคคลที่ไม่งามคือหนึ่งพระราชาสองพระสามสตรี สาวเท้าวิ่งแล้วมันไม่งามในเรื่องนาวิสาขานะแต่นี่ท่างกับอกว่าขอยเสนาบดีมาเร็วๆเท้าวิ่งมาเร็วๆได้เท่าไหรยังดีเราชอบคนเร็วท่านมหาเสนาบดีไม่ได้รับอนุญ,ญาตก็ปดีบัติตามพระราชประสงค์ของวานางทันทีเพื่อหวังเยทรงโปรดปร,ราน ขัดเขมงกระจงกรนะเบนแน่เอาให้มันแล้วก็วิ่งจีฝึบตรงเข้าไปฝ่าพนังเสร็จสอบตกพอเข้าไปใกล้พอหยุดก็หายใจแหกแหกแหกเหนื่อยตรงหน้าพระพักของพนังพระเจชีนีดาวทรงทดลองต่อไปว่าจะต้องการทดลองต่อไปนี่สอบตกเป็นหนึ่งแล้วนะ ข้อหนึ่งตกแหงไม่มีทางแบบนี้กระสัดวิ่งใช้ไม่ได้ผู้หญิงสาววิ่งไม่งามพระวิ่งไม่สวยไม่สมรวมเสร็จเหมือนกับใครเหล่าที่ตอนก่อนที่กเะย่าเฝ้าพระเจ้าประเสนทธิโกศลเวลาที่พ่อเขาตายเวลามาเขาโดย้คมนนโดขคาหนี พอพระราชาแต่งตั้งเขาเป็นมหาเสถีธีเขาเดินไปเฉยๆได้เปรียบนี่จริยาของคนดีเขาเป็นอย่างนี้คนมีวาสนาวารมีต้องเป็นคนฉลาดมีดีลามีมัญญาตาดีไม่ใช่ร้องเป้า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 ทำกางถนน,นหนนทางด่าคนนั้นว่าคนนี้ไอ้คนด่าคนน่ะมันไม่ใช่คนดีเอ๊ได้คนพูดเนี่ยด่าเขาหรือเปล่าเนี่ยน่ากลจะบ้องบ้องไหมกันนะคนพูดเนี่ย เป็นอันว่าพระราชินดาจะทดลองต่อไปจึงรับสั่งว่าท่านอัครมหาเสนาบดีท่านจงรีบเดินไปตามพื้นดำหนักให้ถึงท้องพระโรงโดยไว้เร็ตสอบตกอีกฮิตานี่แกเมามันสองอย่างเมาสมบัติเมาความเป็นใหญ่เมาอยากจะได้เมียเป็นเจ้านายเมื่อท่านเสนาบดีร่อรับสั่งแล้ว เสนาบดีก็รีบเดินไปตามรับสั่งให้คนไปบอกว่าให้รีบเดินกลับมาอีกอา้าวท่านสั่งใหม่รีบเดินไปแล้วก็สั่งบอกให้รีบเดินมาท่านมหาเสนาบดีก็รีบเดินกลับมาตามรับสั่งพระราชนินได้ก็ทรงเหยียดพระบ,บาทออกและตัดว่าท่านเสนาบดีกรุณาโนดเท้าให้เราสักหน่อยเถอะแม่อาาวอีกแล้วเฮ้อ สอบหลายอย่างโอ้ตกเราก็สอบตกแบบนี้ท่านเสนาวดีก็นั่งหล่นนวดเท้าให้พระราชธิดาธมาดีใจนะจับเท้าเจ้าลูกเจ้าหลูกนายโอ้โหเนื้อคงนิ่มๆน,นะอย่างน,น้อยก็ชื่นใจได้จับหน่อยก็ยังดีแมม่นวดเท้าเสียด้วยเขเย็นนวดนานหน่อยท่านเสนาวดีนั่งหลงนนนวดเท้าพระราชธิดามีความกระยิมยิ้มย่อง คิดว่าพระชิรดาคงจะทรงโปรดแน่ ه, ท่านใดนั้นเองพระชินดาก็ทรงพระทีบก็ให้อะไรเอาคนแล้วแทนที่จะรับโนดดันทิพีะแล้วเอาคนแลว้วสอบตกทึงกล่าวว่าทัานใดนั่นเองพระราชิรดาก็ถีบเข้าที่อกจนเสนาบดีล้มลง เลกระรับสั่งกับพวกข้าหลวงท่าไหลายว่าพวกเจ้าจงจับคอเจ้าคนโง่หาบรญญาไม่ได้นี้ออกไปแล้วก็ให้ทุบตีสะด้วยดิให้สาสมนะทุบตีให้สาสมข้าที่มันไม่เกียมตัวเอาแล้วแล้วกันบอกแล้วบอกสอบตกหรือตกแบบน็อกเลยนะบรรดาพวกข้าหลวงต่างๆก็พากันตรงเข้าจับคอท่านมหาเสนาบดีเสร็จแล้วสอบตก จับคอบ้างจับมือบ้างจับเท้าบ้างลอกลอกลากลากออกจากพระราชวังแล้วก็พาการทุบตีจนท่านมหาเสนาบดีบอบบอบช้ำใ้เวลาสองนาทีต่อยหน่อยท่านเสนาบดีเมื่อถูกทำเข้าอย่างนั้นก็แสนที่อายเดินโซซัดโซเซหน้าเสียตอกมาเมื่อมีใครถามว่าท่านเขารับ เป็นอย่างไรบ้างสําเร็จใหม่เขารับท่านเซนาบดีก็บอกว่าสําเร็จอะไรกันละบ,บคุคคลพระราชวิดาองค์นี้คงจะไม่ใช่มนุษย์แน่แล้วน่ากลัวคงจะเป็นนางยักษินีมาจากป่าป่าพีดิบป,ป่าชาพีดิบเราถูกทั้งเท้าทั้งข่าทั้งศอกทั้งหมัดบอบช้ำกันไปหมดทั้งตัวไม่ไหว ต่อไปหน่อยไหวไหมอาจจะไหวเหลือเวลานาทีครึ่งบรรดาบุคคลที่ถูกคัดเลือกเข้าไปให้พระราชินดาท,ทดลองความฉลาดเช่นขุนคลังคนดีเศรษฐีคนดีพนักงานเชิญเครื่องสูงคนดีเจ้าพนักงานเชิญประแสงคนดีแต่ละคนก็ถูกพระราชินด,ดาทดลองปัญญาบอกให้วิ่งบ้าง บอกให้วิ่งกว็วิ่งบอกให้เต้นก็เต้นบอกให้ร้องก็ร้องทำเป็นเหมือนคนบ้าจีก็ทำในที่สุดก็ถูกพระรชิชรดาคาบไล่ออกไปทัจจกาพระราชวังทั้งหมดเป็นอันว่าเมื่อเขาถูกไล่กันไปนหมดแล้วก็จะพูดยังไงก็ไปเข้าไปหมดแล้วนี่ถ้ายังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเรื่องพระมหาชนกนี่ยังอยู่ยาวนังสือเล่มนี้ขอขอบคุณท่านผู้แปลนั่นก็แปลได้ดีมากเรียบเรียมได้ดีมากไม่ตัดทอนพระบาลีทิ้งเว้นไว้แต่นหน้ากับหลังหวังว่าท่านผู้ทำคงจะมีอนิสงส์มากวันนี้มองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วในบรรดาท่านพทธบริษัท หมายกำลังยะดีขอต่อวันหน้าสำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี